สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโปรแกรม Scratch นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาพาทำเกมนะครับ แต่จะมาพาทำ สูตรคณิตศาสตร์สูตรหนึ่งครับที่จำเป็นนะครับกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรการหาค่าเฉลี่ยนะครับผม เราจะเอามา ประยุกต์ใช้กับเจ้าตัว โปรแกรม Scratch นะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับผมจะ อขอ พูดถึงเรื่องสูตรก่อนครับ สูตรจะมีอยู่ว่า x bar เท่ากับ sigma x หารด้วย n นะครับ ซึ่งจะมีจำนวนอยู่ สอง ชุดนะครับ ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ จำนวนข้อมูลของแต่ละชุดนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมมีคะแนนอยู่ ห้า ชุดนะครับ แต่ละชุดจะมีคะแนนที่แบ่งออก แต่ละส่วนนะครับ เช่นมีคะแนนอยู่ แปดสิบห้า คะแนนนะครับ ชุดแรกมี แปดสิบห้า ชุดที่ สอง มี เจ็ดสิบ ชุดที่ สาม มีอยู่ หกสิบ อะไรประมาณนี้นะผม โอเค อันดับแรกนะผมจะ เริ่มมาที่ Event นะครับ ลาก when click ออกมานะครับ โดยที่ when click นะครับ อาจจะ เป็นการเริ่มต้นนะครับ รันโปรแกรมนะครับ โอเค อันดับต่อไปนะครับผมจะสร้างตัวแปร สอง ชุดนะครับ ที่ได้กล่าวไว้ตอนต้นนะครับ เพื่อเก็บข้อมูล สอง ชุดนะครับ ในการหาค่าเฉลี่ย จะมาที่ variable นะครับ make a variable นะครับ โอเค เมื่อผมจะสร้างตัวแปรนะครับผม มันจะมีอยู่ สอง ประเภทนะครับ ก็คือ for all sprite แล้วก็ for this sprite only นะครับ แบบแรกนะครับจะเป็น ตัวแปรที่สามารถทุก sprite นะครับมองเห็นตัวแปรนี้ได้นะครับ ทั้งโปรแกรมเลยนะครับ แล้วก็แบบที่ สอง จะสามารถมองเห็นแค่ sprite เดียวนะครับ หรือ ตัวละครที่เราจะเขียนโปรแกรมให้กับมันนะครับผมผมขอเลือก แบบแรกนะครับ for all sprite นะครับ ผมขอ สร้างตัวแปรว่า num หนึ่งนะครับผม ที่สองครับ เป็น num สองนะครับ สร้างสองตัวแปรนะครับ อันนี้ก็ ติ๊กออกไปก่อนครับ เพื่อไม่ให้มันแสดง หลังจากนั้นเมื่อเราสร้างตัวแปรเสร็จแล้วนะครับผม ผมก็จะเซตตัวแปรให้มีค่าเป็นศูนย์นะครับ โดยลากบล็อก set my variable ออกมานะครับ เปลี่ยน my variable นะครับ เป็น num หนึ่งนะครับ to ศูนย์นะครับ ทำการ duplicate ครับ ต่อกันเปลี่ยนตรงนี้เป็น num สองนะครับ โอเค เมื่อได้ทำตามตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเป็นเซต ตัวแปร สอง ตัวแปรเป็นค่าศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยใช้ Scratch กันเลยครับผม ผมจะมาที่ look นะครับผม ผมจะสั่งให้เจ้าแมวนะครับ พูดว่า มาหาค่าเฉลี่ยกันเถอะนะครับ ซึ่งการที่จะให้ แมวเนี่ยนะครับพูดมีอยู่สองบล็อกนะครับ จะเป็น say hello นะครับ for two second นะครับ ซึ่งไอ้อันนี้นะครับอันนี้ จะเป็นการให้แมวพูดนะครับ แล้วก็กำหนดวินาทีได้นะครับ ส่วน ตัวที่มี say เฉยๆนะครับ จะ ไม่สามารถกำหนดวินาทีได้นะครับ ซึ่งมันจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะมีคำสั่งใหม่มาให้มันทำงานนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะขอใช้ตัวที่มี วินาทีมากำหนดนะครับ โอเค พิมพ์ มาเล่นเกม โอเค ใช้ไปสองวินาทีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมจะ ให้แมวมันถามนะครับ ก็ต้องมาที่ sensing นะครับ ลาก ask นะครับ and with มานะครับ โอเค ผมจะ พิมพ์คำว่ากรอก จำนวน ข้อมูลทั้งหมด โอเค ก่อนที่เราจะ หาค่าเฉลี่ยได้นะครับ เราก็ต้องทราบจำนวน x หรือจำนวนข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับ ว่ามีกี่ชุดนะครับ ซึ่ง ในการหาค่าเฉลี่ยนะครับ อาจจะมีอยู่ประมาณ ห้า ชุด สาม ชุด หรือ สิบ ชุดนะครับ ก็เป็นไปได้ครับผมโอเค หลังจากนั้นนะครับผมก็มาที่ variable นะครับผม ลาก block change ขึ้นมานะครับผม นะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น num หนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ sensing นะครับ ลาก answer ออกมานะครับ เพื่อตัว answer เนี่ยนะครับ เมื่อเรากรอกจำนวนข้อมูลเข้าไปนะครับ ข้อมูลจะเก็บไว้ใน answer นะครับ แล้วตัว answer นะครับ จะเปลี่ยนข้อมูลไปอยู่ใน num หนึ่งแทนนะครับ เหมือนการโยน answer นะครับ เข้าไปใน num หนึ่งนะครับ สมมติเรากรอกห้านะครับ ข้อมูล ห้า ก็จะไปอยู่ใน answer นะครับ แล้วก็ answer จะถูก โยนข้อมูลไปใส่ใน num หนึ่งนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาที่ control นะ control มาที่ repeat นะครับ repeat จะเป็นการวนซ้ำนะครับ เช่นสมมุติว่าเรา ต้องการทำซ้ำห้ารอบนะครับข้อมูลก็จะวนซ้ำห้ารอบนะครับเมื่อวนซ้ำห้ารอบเสร็จก็จะลงมาที่บรรทัดถัดไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอา num หนึ่งนะครับ มาใส่ลงใน repeat นะครับ โอเค เพื่อที่จะรับข้อมูลนำนำข้อมูล จำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นมีอยู่ ห้า ชุดก็ให้มันวนซ้ำห้ารอบนะเพื่อที่จะวนซ้ำรับจำนวนคะแนนนะครับผม โอเค มาที่ ask นะครับเพื่อถามนะครับ อันนี้จะเป็น กรอกคะแนน กรอก คะแนนโอเคกรอกคะแนน หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะผมก็คือ มาที่ variable นะครับผมมาที่ change นะครับเปลี่ยนเป็นนำสอง หลังจากนั้นผมก็เอา answer มาใส่นะครับข้อมูลที่เรากรอกลง ตรง คำถามที่ว่ากรอกคะแนนนะครับจะเป็นข้อมูลที่เป็นจำนวนคะแนนนะครับว่ามีคะแนนเท่าไหร่อย่างเช่น แปดสิบคะแนนสามสิบคะแนนเจ็ดสิบคะแนนนะครับ โอเค เมื่อเรากรอกข้อมูล เสร็จแล้วนะครับผมก็จะ มาที่ลุกนะครับให้มันพูดอีกรอบนะผม ในที่นี้จะทำการคำนวณด้วยนะครับในในบล็อกนี้นะครับ มาที่ operator นะครับเลือก join มานะครับ join นะครับ พิมพ์คำว่า ค่า เฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเท่ากับ โอเค ลาก ตัวหารมาด้วยนะครับปุ๊บโอเค แล้วก็เอา นำหนึ่งมาเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่นะครับนำหนึ่งมาเป็นตัวหารนะครับแล้วก็นำสองมาเป็นตัวตั้งตัวตั้งนะครับผมขออภัยนะครับผม โอเคเรามาลองทดสอบโปรแกรมกันเลยดีกว่านะครับ เล่นเกมกันเถอะ โอเคผมจะใส่ข้อมูลห้าชุดนะครับ กรอกคะแนนนะครับก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบโอเคค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่สามสิบนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นการหาค่าเฉลี่ยนะครับโดยใช้โปรแกรม Scratch แบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหรือ ผู้ที่สนใจนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ และเพิ่มเติมลูกเล่นอะไรต่างๆได้มากมายนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ